น้องเฟรม เฟรมวันนี้น้องเฟรมทำอะไรคะทานข้าวเหรอ ทานอาหารเช้าใช่ไหมคะ รอพี่เขาก่อนค่ะลูก ไป ค่ะ ไปข้างนอก นะนู่นน่ะ ข้างนอกก็ได้ เพราะว่ากินข้างในแล้วกินข้างนอกมั้งก็ได้ ค่ะ แน่
เฟรมจ๋า
ขอบคุณครับเฟรมมาเงี้ยลูก เฟรมไปตักอาหารก่อนเร็ว เฟรมจ๋า ค่ะตักอาหารข้างในกับมาม่าก่อนเร็วค่ะ ค่ะ ไปมาม่าไป เอาเป๋าตังค์ให้ไป เฟรมจะทานอะไรดีนะ
จับมือกันก่อนค่ะเราไม่เอาเดี๋ยวโดนชนพี่เขา
เร็วเร็วเร็วไปเอาอาหารก่อนลูกไปเอาอาหารก่อนลูก ป๋าไปแล้วนะคะ ไปเร็ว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 ลูก ว้ามีหลายอย่างเลย เฟรมทานอะไรดีคะลูก
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวนี่ไงนี่ไงนี่เอานี่
เอาข้าวไหม
มีเก็บตาม
อันนี้อะไรอะคะลูก
อันนี้น่าจะเป็นข้าวต้มซุปอะป๊า
เหรอ
ทรงเครื่องอะ
วันนี้เค้กน่าทานมากเลยของเด็กมีโดเรมอนด้วย
ของน้องแฟน
น่ารักไหม ค่ะค่ะเดี๋ยวให้มาม่าทำให้ค่ะลูก
ไม่ได้ไม่เอาไม่เอา มาม้าดูมาม้ามีอะไรนี่เตรียมมาดูของคะ
มาดูกับมาม่าก่อนค่ะ
นี่ไง เนี่ยของน้องเฟรมได้เนี่ย
ไปเราไปตักถือถาดไปเราถือถาดไปให้มาม่าครับ
ถือน้องเตรียมถือค่ะ ถือดีๆนะคะตอนนั้นยังต้องถือค่ะ ถืออันนี้อย่างเดียว ถือถาดอย่างเดียวนี่ไว้ก่อน
น่าทานไหมคะ
เยอะมาก
ว้าว น้องเฟรมทานอะไรดีนะมีข้าวผัดเด็กด้วยเหรอ
ข้าวผัดน้องเฟรม
มีเส้นๆด้วยน้องเฟรมชอบเส้นๆเดี๋ยวใส่ถาดลูก
ป้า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 
พอแล้วลูกพอแล้วค่ะ ไม่เอาค่ะเดี๋ยวป๊าป๊าเอาของผู้ใหญ่ค่ะอันนี้ของเด็กค่ะ สำหรับน้องเฟรมค่ะ น้องเฟรมไปช่วยหม่าม้าเร็วๆค่ะของน้องเฟรมค่ะลูกวางไว้วางไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวป๊าป๊าถือไว้ให้เดี๋ยวป๊าถือไว้ให้ปะ หนูไปเอาเส้นของน้องเฟรมก่อน นี่ดูหม่าม้าสิ หม่าม้าตักอะไรบ้างคะ
ระวัง
ว้าว อีกอย่างแล้วครับหม่าม้าไม่ตักให้ลูกไปก่อน
เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
ตักไปนิดนึงก็ได้ ค่ะ หน่อยนึง เป็นช้อนป่ะหมา ไปมาฝากป๊าไว้ก่อนค่ะเดี๋ยว ไปดูของป๊าป๊ากับของมาม่าสิทานอะไรดี
เอาถ้วยวางไว้ก่อนค่ะ นี่เอาแซนด์วิชปะล่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาแซนด์วิชไหม
เนี่ยแซนด์วิชอีกล็อกหนึ่งก็ได้ค่ะ
เฟรมจ๋าเฟรม
มาม่ามาเหอะมาม่ามาเหอะ หนีบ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 ของน้องเฟรมให้เรียบร้อยก่อนลูก
ซุปไอ้นี่ซุป
ฟักทอง ถ้วยนั่นไงถ้วยโดเรมอน
เราก็ต้องไปตั้งก่อน
พอแล้ว เอาขนมปังให้ลูกหน่อยค่ะ
แล้วหนูจะเอาอะไรอะคะ
ค่ะ นี่อันนี้ของน้องเฟรมนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปกินที่โต๊ะลูกไปกินที่โต๊ะค่ะ
จับมือกันก่อน
ไปเดินไปเร็ว ป๊ากับมาม่าทานอะไรดีนะ ไปเราไปที่โต๊ะก่อนลูกไปที่โต๊ะเลย เดี๋ยวมาค่อยมาเอาไปที่โต๊ะก่อน ค่ะ ค่ะป้าขอบคุณค่ะ ไปนั่งรอที่โต๊ะกับป๊าป๊าไป
เฟรมจ๋าไม่ได้ประตูค่ะเฟรม เฟรมมานั่งตรงนี้เฟรมมานั่งฝั่งนี้
มาแล้ว
เฟรมมานั่งฝั่งนี้ค่ะ นี่เฟรมจ๋า
เฟรมจ๋าทางนี้ลูก ป๊ากับมาม่านั่งอยู่รออยู่ตรงนี้นะ
ป้าไปตักขยะ
เฟรมขา พี่เขาเลี้ยงหมาตรงนู้นนะเดี๋ยวหมาวิ่งออกมานะ
เดี๋ยวชนพี่เขาค่ะระวังค่ะ
มานั่งเก้าอี้เร็วๆเดี๋ยวหมาพี่เขาออกมากัดเร็วๆ
นี่มานั่งเก้าอี้นี้
ขึ้นมานั่งเก้าอี้เร็วๆค่ะ
ดูพี่เขานั่งทานข้าว
เห็นไหม นี่ขึ้นมาก่อนเร็วเดี๋ยวป๊าชี้ให้ดู
นี่อะไร
นี่พี่เขานั่งทานข้าวกับหมาม้า หมาม้าพี่เขาไงคะ เดี๋ยวน้องเฟรมขอตัว ทานข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ สวัสดีค่ะกล้องก่อนเร็วเฟรมจ๋า นี่ป้าถ่ายวีโอให้เลยสวัสดีค่ะเร็วอย่าลืมกดติดตามน้องเฟรมค่ะบ๊ายบายนะคะคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ
กินแม่ลูก
ค่ะ ขอตัวทานอาหารก่อนนะคะบ๊ายบายก่อน
โอ้ย
ค่ะบ๊ายบายก่อนเร็ว
เพื่อเลยเพื่อนเลยค่ะ
ค่ะ เพื่อนเลยค่ะบ๊ายบายก่อนเร็ว
เก้าอี้ตัว
งาม
เก้าอี้มีตัวสูง
รับเป็นbaby chair ไหมเดี๋ยว
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบายกล้องกันเร็วค่ะป๊าป๊าจะกดวางแล้วค่ะ เร็ว
อร่อยไหมคะ
บอกเพื่อนๆก่อนเร็วๆอย่าลืมกดติดตามน้องเฟรมด้วยนะคะ
อร่อยไหมคะ
ต้องกดติดตามค่ะนะคะ
น้องเฟรมขอตัวทานข้าวก่อนค่ะ บ๊ายบาย
อร่อยไหมลูก?